แม่ครับผมซื้อมาฝากครับแม่
สวยมากเลยลูกขอบคุณครับ
จริงๆแม่ไม่ต้องดีใจหรอกครับที่จริงอ่ะผมซื้อไปฝากแม่ยายแต่ว่าเขาไม่เอา ผมเลยมาฝากแม่ครับแม่คงไม่ถือนะครับผมว่าถ้าแม่ใส่อะคงจะดูดีมากเลย
นัตตี้ หัดมีมารยาทหน่อย ถ้าแม่ยายไม่เอาแล้วจะเอามาให้ทำไม
เอ้าพี่บอสถ้าให้ทิ้งอ่ะก็เสียดายแย่ดิเรื่องแค่นี้แม่คงไม่ถือใช่ไหมครับ
จ้าแม่ไม่ถือหรอกเรื่องแค่นี้เองอีกอย่างลูกชายแม่ซื้อมาให้ด้วยแม่ก็ต้องชอบใช่ไหมล่ะจ๊ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับแม่
เอ้ยขอบคุณครับลูกชายก็มีแค่ลูกชายเท่านั้นแหละที่เห็นความสำคัญของวันเกิดแม่ ไม่เหมือนใครบางคน ลูกนี่แสนดีที่สุดเลยครับ
เดี๋ยวหนูไปเอากับข้าวมาให้นะคะ
เอ๊ะนัตตี้แล้วแกให้ แม่ยายไปเท่าไหร่เนี่ยตอนวันเกิดเนี่ย
อ๋อผมให้เขาไปหมื่นหนึ่งอะแม่แต่ของแม่เนี่ยผมให้พันเดียวพอแม่ควรว่าอะไรนะ
นัตตี้ ทำไมแกถึงพูดแบบนี้ ไก่มาพอดี กินไก่ก่อนแล้วกัน นี่แม่แกทำสุดฝีมือเลยนะ
อืม
แม่ครับผมว่าไก่แม่เนี่ยมันไม่สดหรือเปล่าครับ
เป็นไปได้ไงลูกแม่เพิ่งซื้อจากตลาดเมื่อเช้าเลยนะ
งั้นแสดงว่าฝีมือการทำอาหารของแม่เนี่ย drop ลงเยอะเลยนะไม่เหมือนแม่ยายผมเลยทำอาหารอร่อยทุกเมนูโดยเฉพาะน้ำจิ้มไก่เนี่ยโคตรอร่อยเลยไม่รู้ได้สูตรมาจากไหน
นี่ถ้าแกจะชมแม่ยายแกขนาดนี้นะแกไสหัวกลับไปหาเขาเลยไป
แม่แม่จะโกรธอะไรผมขนาดนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ว่าอะไรแม่เลยสักคำ
นี่ขนาดแกไม่ได้ว่านะเนี่ยแกยังพูดถึงขนาดนี้ถ้าแกว่าฉันนี่มันลำเอียงมากกว่าเดิมไม่ใช่หรอ
จริงๆแม่ก็รู้นี่ครับว่าลำเอียงมันเป็นยังไง พี่ตั๊กเนี่ยแกย้ายเข้ามาอยู่บ้านเราห้าปีแล้ว แกยอมลาออกจากงานเนี่ยมาดูแลบ้านดูแลแม่ให้เต็มที่เนี่ยแล้วแม่ยังตอบแทนเขายังไง วันๆนะแม่เอาแต่เปรียบเทียบเขากับพี่แพมว่าดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ แล้วถามจริงพี่แพมมาดูแลแม่บ้างไหม
นี่
แม่คะเมื่อคืนหนูไม่ได้นอนทั้งคืนเลยอะหนูเหนื่อยแล้วก็หิวมากเลย แม่ช่วยทำข้าวผัดให้หนูหน่อยได้ไหมคะหนูไม่อยากกินโจ๊ก
เอ้าทำไมตั๊กพูดอย่างนี้ล่ะแม่เพิ่งล้างจานเสร็จเนี่ยจะให้แม่ก้มๆเงยๆอีกเหรอ ไม่ได้ไหมตั๊กทำไมเอาแต่ใจอย่างนี้ล่ะคะ
งั้นไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ บอสข้างล่างทำอะไรทำไมเสียงดังจังอะ
อ๋อ พอดีไฟท์กับแพมมาเยี่ยมบ้านอ่ะ แม่ก็เลยทำกับข้าวชุดใหญ่ไว้ให้ในครัว
นี่ลูกแพมลูกไปแม่เอาขนมมาให้นะคุกกี้ของแม่อร่อยมากเลย
โหแม่คะคุกกี้ของคุณแม่เนี่ยอร่อยที่สุดเลยอ้าวแล้วพี่ตั๊กอยู่ไหนล่ะคะทำไมไม่มากินด้วยกัน
หืมจะไปเรียกตั๊กมาทำไมมันแค่สะใภ้บ้านนอกอยู่อย่างนั้นก็อยู่อย่างเจียมตัวไปเหอะ
เอ๊ะพี่ตั๊กช่วงนี้พี่ทำอะไรอ่ะหน้าตาพี่ดูโทรมมากเลยนะ
อ๋อมีลูกแล้วก็แบบนี้แหละช่วงกลางคืนไม่ค่อยได้นอนช่วงกลางวันก็ทำงานบ้านก็เลยไม่มีเวลาดูแลตัวเองอะ
อ๋อนี่พี่ผมได้กาแฟมาใหม่อ่ะเอาไว้กินดูแลตัวเองนะ
ขอบใจมากนะตี้
เมื่อกี้พูดอะไรอะนัตตี้ออกมาคุยข้างนอกกับแม่หน่อย
อะไรอ่ะแม่
นี่นัตตี้กาแฟที่แกให้ตักไปอะไม่เห็นต้องให้มันเลยไม่แค่คนบ้านนอกอะกินกาแฟเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ให้พี่แพนดีกว่าเขาเป็นถึงเจ้าของธุรกิจให้เขาสิถึงจะได้มีผลประโยชน์มากกว่าให้ใครก็ไม่รู้
นี่แม่อย่าลำเอียงได้ปะแต่พี่แพมหรือพี่ตั๊กอ่ะก็สะใภ้แม่ทั้งคู่ไม่ใช่หรอแล้วกาแฟนั่นอ่ะผมก็ใช้เงินผมซื้อผมจะให้ใครก็ได้
แกยังเถียงฉันอีกเหรอฉันพูดนี่เป็นห่วงแกนะเพื่อผลประโยชน์ของแกคนเดียวเลย
โอ้แม่
ก็แพมน่ะเขานานๆทีมาหาเราก็ไม่แปลกที่แม่จะดูแลเขาอย่างดีอะลูก
จริงๆแม่ก็รู้นี่ครับว่าพี่แพมอ่ะเขาไม่ได้มาหาเราบ่อยๆผมถามจริงๆนะตอนที่แม่ไม่สบายเนี่ยใครเป็นคนดูแลแม่ไม่ใช่พี่ตั๊กหรอกเหรอ
ใช่ครับ ผมว่านัตตี้พูดถูกนะแม่
นี่พี่บอสพี่เองก็เหมือนกันนะเห็นเมียตัวเองโดนรังแกขนาดเนี้ยไม่เคยคิดจะช่วยเลยทนดูได้ยังไงจริงอยู่นะที่ผมกับแม่เนี่ยเราผูกพันกันสายเลือดกับพี่แต่คนที่อยู่กับพี่ตลอดไปน่ะไม่ใช่เราสองคนแต่คือพี่ตั๊ก
เอ่อ ที่รักหิวไหม กินก่อน
เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวเพิ่มให้นะ